ไอเด็กตัดต่อ มันจะไปเที่ยวหาผู้หญิงพรุ่งนี้ไปแอบถ่ายคลิปเหมือนกัน โอเคไหมทุกคน
ได้ยินไอ้เหี้ยไหมล่ะ
ก็หนูก็ขับปกติไหมพี่อ้วนแหม
มึงไม่ต้องเถียงกูสักคำได้ไหม
ก็มึงชอบว่าแบบหลงไอ้เหี้ยหลงมันก็พูดมากบ่น
มีเด็กเหี้ย ทำไมผมเขาสั้นอ่ะ
ไม่โคตรเหี้ย สวัสดีสวัสดี วันนี้เราจะมาย้อมผม ไอเด็กตัดต่อ มันจะไปเที่ยวหาผู้หญิงพรุ่งนี้ไปส่งมันพรุ่งนี้ที่สำโรง แล้วก็ ไปแอบถ่ายคลิปเหมือนกัน โอเคไหมทุกคน ตามไปดู อ่าตอนนี้เรากำลังจะย้อมผมนะครับผม ให้เด็กตัดต่อ
ไม่ชอบเหรอ
เป็นช็อตเป็นช็อต
หรือพี่ชอบซะด้วย เนี่ย
ต้องหนีบผมไหมพี่ไม่ต้องใช่ไหม
ไม่ต้องหนีผม
แป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่
มันเห็นไหมเนี่ย ทุกคนร่วมใจ
ถอดเสื้อไหม
ถอด
ได้
เฮ้ยเห็นนมเปล่าเนี่ย
ให้หนูเซ็นเซอร์ไง นี่ก็ได้
เอาไว้อย่างนี้ก็ได้ ก้ม
เซ็นเซอร์ทำไมกูไม่ได้ถ่ายคลิปมึงยาวขนาดนั้น
ก้ม ปิดแล้วไม่เหรอ เอาสักพัก
ควักเลยควักเลย อืม
เดี๋ยวพี่ไปดูเสื้อพี่เบียร์ให้ตัวไหนก็ได้ใช่ไหมพี่อ้วน เฮ้ยต้องสระผมป่ะวันนี้ห้ามใช่ไหม
ล้างได้ใช้ครีมนวดก็ล้างได้
วันนี้นะ
เออใช้ครีมนวดล้างสิ
แล้วแชมพูใช้ไม่ได้เหรอ
แชมพูพรุ่งนี้นู่นค่อยล้าง มึงสระมึงชละย้อมปุ๊บสระปั๊บ
ไม่ถ้าไม่ติดก็ไม่เป็นไรเขาทำใหม่อันนี้เอาแค่ว่านี่ก่อน
นี่จอนนี่หูเหอนี่ไล่หู
รู้แล้วค่ะ
ไอสัตว์ถามมาได้ ชัดไหมพี่
ก็ไม่รู้ไม่เห็นไง
มองจากครูโค้ดยังเห็นเลยเฮีย
มึงก็เวอร์ไป
จริงเหรอ
มึงก็หล่อนะเนี่ย
เออแต่สักทีกู ต้องทำอย่างอื่น
พูดแต่เอาจริงนะตอนตอนนั้นอะตอนที่พี่ก่อนก่อนพี่จะโทรมา ผมนึกว่าคนเข้าบ้านจริงนะ
คนจะเข้าเฮียมึงกลัวไปเองมึงคิดไปเอง
อ๋อตอนแรกแบบเห็นเสียงแบบไอ้นี่เดินเต็มเลยหนูก็นึกว่าพี่กลับมา
เอานะ
ดึง
แล้ว
พอยัง
ผมพูดจริง
อืม
พอนะ
ผมพูดจริงผมพูดจริงเพราะว่าเพื่อนเพื่อนไอ้เพื่อนก็รู้ เพราะนั่งคุยที่คือเพื่อนอยู่ได้ยินเสียงกันหมดเลย
เราไม่ได้โฟกัสค่ะเราโฟกัสคุยกับเพื่อนไปด้วยพี่อยู่นี่มาสามปีแล้วกูยังไม่เคยได้ยินเสียงอะไรเลย
แต่ผมได้ยินจริงโอ้โหแล้วเสียงเคาะอย่างชัดอะปักปักปัก
เพราะเฮียชัด
แล้วแบบเคาะหน้าห้องหนูอะ
เพราะบ้านอื่นหรือเปล่า
โอ้โหบ้านอื่นไปละหูข้างนี่แนบอยู่เนี่ย
ไม่ถามว่าใครไม่ถามไปอ่ะ
ผมไม่ได้ถามเลยผมเอากล้องออกไปแทน
มีอะไรไหมล่ะ
เพื่อนไม่เจอ ไม่เจอไม่เจอ
ศึกษาทรงผมไว้เชื่อกู
หนูไปเอาเสื้อมาดีกว่าไหม
ทรงผมวัยรุ่นน่ะมันจะมีทรงผมชื่อชื่อหนึ่ง
ชื่ออะไร
ชื่อว่า
ชโดตีแปลงไป search ดูเอา
ชโดตีแปลงคืออะไรวะ
ชะโดตีแปลง
ใช่
มันแหวกกลางนี่เหรอ
ชโดตีแปลง
มันจะเป็นมันจะเป็นอย่างนี้ผมตรงนี้จะมีตรงนี้มันจะไม่มี
อ๋อกระปะ
เรียกชโดตีแปลง
โว้ยใครจะไปตัด
มันเหมือนกระปะปะ
ไม่ต้องตัด
ป้าขึ้นป้าขึ้นไปเอาเสื้อผ้าให้น้อง
แล้วก็จะมีนี่เขาเรียกทรงบาร์โค้ดอ่ะแต่
น้องแกะขึ้น
อ๋อตัดแบบเป็นซอยซอยซอย
แต่ ตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้ไม่มีใช่ไหม
อันนี้มี
มีแค่ตรงนี้ก็ไว้ตรงนี้ให้ยาวๆหน่อยแล้วก็นี่เขาเรียกว่า
ไม่ถ้านางดูแลดูแลตัวเองมันก็อาจจะไม่
บาร์โค้ด เดี๋ยวนะ
ได้ไปไกลขนาดนั้น
เออพี่เบียร์เออพี่นัทแล้วก็ ผมงงมากนะผมเข้าบ้านมาใช่ปะ ตอนมา ตอนพี่เบียร์อยู่อะ ตรงผมมามันสะอาดปะ แต่พอผมออกมาแล้วน้ำอะเหยียบผมมันเหมือนปีก้อนทรายจริงจริง
แล้วมึงเช็ดยัง
อย่างเลย
ก้อนทรายตรงไหนวะ
เนี่ยพี่เหยียบโยงเป็นฝุ่นทรายปะ
ไหน
ไม่มีจริงเหรอเฮ้ยเอ้า
ทำไมถึงคิดว่ามันมี สิ่งลี้ลับที่นี่
ก็ตั้งแต่เสียงเดินแบบแต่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 เนี่ยตั้งแต่สองตั้งแต่สองครั้งแล้ว
ไม่หนูเคยเจอครั้งแรกคือที่นี่หรือวันนี้หรือว่าก่อนอันนี้
เคยเจอแค่วันนี้ วันอื่นไม่เจอนะ
หนูมันบ้ากันนะ
เอ้า จริงเลย
ป้า พี่นัทเนี่ยหนูมีเรื่องจะบอก
ไอ้ตรงเนี่ย
ตอนที่พี่เบียร์มา เสื้อ
ตอน
ตรงเนี้ยผมมันสะอาดมากเลยแต่ตอนที่พี่เบียร์ไปหนูลงมามันมีทรายด้วยนะพี่
เออเป็นทรายเลย
เว้ยเฮีย
เนี่ยทราย หนูถามนะว่า เคยเจออ่ะผีอ่ะที่ว่ามีมีสิ่งสิ่งลี้ลับอ่ะที่เนี่ยเมื่อไหร่วันนี้ หนูเพิ่งเจอวันนี้
แค่วันนี้เลย
หนูมีเสียงเดินแล้วมันมีทรายตรงนี้ด้วยนะพี่นัท
ตายเฮียอะไร
เนี่ยหนูบอกว่าทรายอะไรวะไม่เห็นมีทรายเลยเนี่ยมันมีก็มีเศษอันนี้ปกติมันเป็นขี้ฝุ่น
มันเม็ดใหญ่กว่านี้พี่มันไม่จริง
ไอ้เลอะเทอะ คลิปหน้าเพื่อนๆอยากดูอะไรดูหลอกผีมันไหมล่ะ ถ้าหลอกผีมันอะ เดี๋ยวต้องเตรียมของเยอะเลย
ไม่เอา
เดี๋ยว กำลังอาบน้ำแต่งตัวนะครับพา ไอ้ตากล้องไปไอ้ตัดต่อไป ดูหญิง ก็
เด็กหญิง
แต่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 ทุกคนต้องเงียบๆก่อนนะครับผม อันนี้เราจะ ตามมันไปอุ้ยทำไมมือดำ พอยอมผมให้ไอ้กล้องเมื่อวานไอ้ไอ้ตัดต่อเมื่อวาน ไปเดี๋ยวเราเจอกันบนรถเดี๋ยวต้องไปตั้งกล้องแอบก่อนเนาะ ไหนมึงลองซ้อมมุกแบบจีบสาวดิ
สมมติจีบสาวอะไร
อย่าง yellow
ฮะคือผมต้องเล่นมุกกับพี่อะ อ่ะสีเหลืองก็ yellow อะ ถ้ามีก็อีโต้เนี่ย อะไรอะ
โอ้ยขอหน่อยเถอะ
ไม่ได้เยอะละ
ไม่รู้ ไม่รู้นี่
ทำไมมันเหลืองจังวะ
เอามันเหลืองว่าเสียงป่ะ หรือไม่ก็พี่ปรับโหมดไว้อะเป็นเป็นโหมดที่เหลือไว้ป่ะ
เออมันเหลืองมากมันเป็นภาพไม่ปกติอะพี่นะ
มันเป็นแบบ
ปกติถ้าดูข้างหลังอะปกติ
warm เออ warm light อ๋อแต่ว่าให้ดูข้างหน้ามันจะนี่เหรอ
มันแสงมันเป็นพี่แสง
แบบนี้ นี่นะครับ
อืม
น่ารักจีบได้เรียนเก่ง อยู่ในโอวาท
จริงครับ ไม่ไม่เคยแท้เออเขาเรียกว่าแท้มีแฟนเลยครับมีคน
นี่
มีธรรมะธรรมโมมีศีลธรรมในใจ
ธรรมะธรรมโมจับโมโอะ
โอ้
ส่วนนี้มีแฟนนะคะ
ยังครับ
<laughs> อ้าว
โสด
สนิทไหม
ก็โสดสนิทเลย มีเหมือนมีลูกติดอะมีเมียติดเฉยๆเฮ้ย ไอ้สัส
ทำกับข้าวเก่งมีความอดทนสูง
ขยันจ่ายซะด้วยนะฮะทุกคน
รู้สึกผิดเลยครับที่พาพี่มาด้วย
สี่สิบห้าบาทครับผม
ได้ ความสุขของน้องทำได้หมดเลย
พี่สาว จะร้องไห้
จะไปบางนานะฮะ
เฮ้ย
โอเคจบนะเรา สี่ตีนยังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พัง
พูดมากใช่ไหม
Emotional damage.
ใช้สับเลย
อย่านะครับผมอย่านะครับผม
เมื่อกี้ เกือบขึ้นแบบแบบเป็นภาพของเออ ของเบ้งอะแบบกลางพัดเลยเมื่อกี้วูบเลยเมื่อกี้วูบหายเลยภาพ
อีกสิบเจ็ดนาทีถึง เดี๋ยวทำให้เหลือแค่สิบห้านาที
ต้องอ้วนมึงขับเฉยๆไปแล้วมึงก็มีสมาธิในการดูแค่นั้นแหละ
อยู่เฉยๆ
กวนตีนไอ้เหี้ยไม่ต้อง
ก็หนูก็ขับปกติไหมพี่อ้วนแหม
มึงไม่ต้องเถียงกูสักคำได้ไหม
ก็มึงชอบว่าแบบหลงไอ้เหี้ยหลงมึงก็พูดมากบ่น
เจ็บด้วย
แต่เวลาก่อนจะหลงไม่เป็นไรนะหลงเราไม่เป็นไรหรอก นู่นนั่นพอหลงเข้าจริงไอ้เหี้ยด่ากูไม่พอใจ ฮัลโหล
ว่า
งอนซะแล้วไปงอนซะแล้ว
ก็บอกให้กูอยู่เฉยๆกูอยู่เฉยๆมึงต้องการคุยอะไรวะไอ้สัส
<laughs> ทำไมเราเป็นเหมือนไบโพล่าวะกูถามจริงเหรอ
อ้าวก็บอกให้กูอยู่เฉยๆกูก็อยู่เฉยๆ
ไหนเราลองลองแบบ
พอมึงเถียงกูกูว่ามึงมึงก็ว่ากูกลับ กูก็อยู่เฉยๆมึงต้องการคุยอะไรครับไอ้สัส
<laughs>
อย่าอ้วนอย่า
มึงขยันมีคำสร้อยนะ
อย่า
เดี๋ยวเลยนะ
ขอดูครับด้วย
บางนาดาวคะนองบางนาดาวคะนอง
นี่ไง
โอ้ยเจ็บ
ก็ทำให้เจ็บไงมึงถ่ายทำไมอ่ะมึงอยากได้ฟุตนี้ไม่ใช่หรอ พอใจอ่ะ ไฟเขียวไอ้เหี้ย
ตอนนี้ เรากำลังตามหาไอ้ตัดต่ออยู่นะ มันลงรถไปก่อน เราจะมันจะอยู่ตรงไหนวะ อยู่ตรงไหนวะ
หนูคิดว่าเพื่อนโทรไปมันต้องมันมันต้อง คนด้วยความที่มันแบบโกหกไม่เป็นอ่ะพี่บังเข้าใจไหมมันต้องพูดความจริงอ่ะ
มันไม่ได้พูดมันไม่ได้พูดความจริงมันพูดหมดมันพูด
พูดตามมันซื่ออ่ะเข้าใจปะ
เราจะเจอมันที่ฟูดคอร์ทไหม ตามล่า ไอ้ตัดเด็กตัดต่อ
ลุงปู่ลุงปู่อยู่ไหน
และไอ้เหี้ยนี่หาตัวจับยากด้วย
เราเห็นมันอ่ะแต่มันอาจจะไม่เห็นเราพี่ว่าเพราะมัน ซื่อบื้อนั่นไงเห็นแล้วซ้ายมือ
ไหน
เฉยไปไอ้เหี้ยมันงง
อ๋อ โคตรเหี้ย
แล้วเขาเขาใส่แมสด้วย
เขาใส่แมสด้วยเหรอ
ไม่เห็นหน้าใช่
อ่า
มันดูตื่นเต้นกว่าน้องอีกนะ
กูแบบขี้โคตรเหี้ยกูนี่โคตรเหี้ยไม่ใช่
มันเห็นเราไหมไม่รู้
ไม่รู้อะไรเขานั่งจับมือกันอยู่มั้ง
มันเอาอธิบายเรื่องเกมเรื่องอะไรอยู่
อ๋อ
พูดเก่งเชียร์น้องมึงอ่ะ หายกลับไปไหม อ้อมอ้อมอ้อมมันจะไม่ต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยมึงก็เกินไปมึงจริงจังเกินไปวะ ป๊อปคอร์น ป๊อปซี่ มานั่งจับตา
แล้วก็
ดูไอเด็กตัดต่อ มันดูหนังอยู่กับสาว คือกูมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
กูด้วย
อืมไอ้เหี้ย
อีกนานไหมฉันก็ไม่รู้ อีกกี่เดือนหรือจะอีกปี
ป้าใช่น้องใช่ไหมที่นั่งอยู่
ใช่ เนี่ยนั่งเนี่ยนั่งเนี่ยนั่ง กูอยากจะซูมจริงๆเลยแต่มันซูมไม่ได้ไอ้สัตว์
ต้องเลยค่ะ
เฮ้ยมันเหมือนมองมองเราปะ
มองไม่เห็น
ไม่พอ
ไม่ทำแบบนี้อย่างนี้ใช่ไหม
เฮ้ยเขาจับหัวกันนะเว้ย เขาจับหัวกันด้วยเว้ย
เพื่อน
อะไร มันน่ารักอะไร
หรือว่าดูพี่ดู
ฮะ ไม่ต้อง เขาจับหัวกันด้วยผู้หญิงจับหัว ไอ้เหี้ยเราจะไปนั่งตรงไหนดีวะที่มันหลบมุม เดี๋ยวเวลามันจะเดินมาเราต้องอยู่ตรงนู้น หรือไม่ก็ตรงนู้น เสานู้นเสานู้นเสานู้น หรือไม่ก็ตู้ตู้ถ่ายรูปแม่งเลยเหี้ย เข้าก่อน ไปก่อนไปก่อน
ห้องน้ำอยู่ไกลขนาดนี้นะผัวกูยังไม่เคยรอเลยนะ มาถ่ายได้เหรอแต่เนี่ย
ถ่ายเลย กู
มีเด็กขี้อ่ะ
แต่ถ้าแต่ถ้าเดินตามแบบเนี้ยแล้วหันมามองกูอ่ะมันก็สงสัยแล้วนะเว้ย
ตั้งแต่ ไม่ป้าก็ต้องเอามือปิดบ้างไงปิดมันมีไฟแค่นั้นแหละ
เออเนี่ย โอ้ยรำคาญว่ะกระเป๋า
นี่นี่ขอกูช่วยมึงนะ
ช่วยอะไรวะไม่ได้ช่วยอ่ะเกะกะ
เอามาสิกูจะเอาเองมา
ไม่มันลำบากตรงที่จะจะดึงหน้าค่ะอย่าดึงหน้าหนูไม่ชอบ
ก็งงไม่ก็งงว่าเอากระเป๋า
มันเกะกะตรงที่ว่ามันมันไม่อยู่กับที่เฉย
อ้าวป้าก็ดีกว่าป้าถือแบบนี้ไหม
ก็ใช่แล้วจะดึงหน้าทำไมหนูไม่เข้าใจ
เออ ไม่หนูก็ไม่เข้าใจว่าป้า
หนูเห็นพี่อ้วนหงุดหงิดกับหนูหลายรอบแล้ววันเนี้ย
หนูเห็นพี่อ้วนก็แบบพูดจาในสิ่งของที่มันเป็นของหนูแบบเกะกะไม่ดีอะเกะกะเอ้า
อุ้ย
ไม่เกะกะมันก็ไม่ต้องใช้กูก็ถือเองก็ได้
อืม
ไปบอกน้อง แล้วน้องอ่ะ
บอกว่าเดี๋ยวไปกินข้าวฟู้ดคอร์ท
แล้วไง
แล้วก็กลับเลย
เราอ่ะ
เราก็รอมันแป๊บนึงได้ไหมหนูเงี้ย
มันบอกใช่ไหม
อืม เดี๋ยวกลับไปเล่ามันบอกเงี้ย
ทำไมผมเขาสั้นอ่ะ
ไม่ดูเขาดูเหมือนคนแก่เลยนะ ไอสัตว์มึงเสือกมาเบรกไอ้เหี้ยตอนนี้ มึงอย่าเพิ่งเบรกตอนนี้สิ
น่าจะหาว่าจะกินตรงนี้หรือตรงไหน
ตรงนี้แน่มันจะกินตรงนี้ฟู้ดคอร์ท เราก็ เดินซ้ายเดินซ้ายเอาซ้าย
เราเดินทางหาแล้วถ้ามามาทางนี้เราก็ทำไงดีเพราะว่าเราเข้าทูเลยไหม
ทำไมวันนี้ถูกคนเยอะจังวะมา กูถือเลยจบรำคาญงงเงงงงเงง ถือแม่ง เบรกเบรกเบรก โห เอาตรงๆไหม พี่อ้วนพี่อ้วนอย่างเงี้ย แรกๆกับกูอีกกูจะบอกให้
ไม่ไม่แต่ว่ามันจะไม่เห็นนะมันจะไม่ เหมือนน้องกำลังพิมพ์อะไรมาดูโทรศัพท์เลยนะพี่ว่า
กินไหมสตรอเบอรี่โยเกิร์ตไหม ฮะ กินนี้ไหม กินนี้ไหม เรื่องไง เย็นสั่ง อะไรก็ได้สั่งเลย โหถ้ามันซูมไม่ได้วะ
นั่งฝั่งนู้น
มัน มันมองเราเว้ย
ไม่เห็นใช่ไหม
เออมันมันมองเราแล้วมันชี้เราเว้ย
ชี้จริงๆเหรอ
เฮ้ยมันไม่ได้ชี้เว้ย มันเลยมันรู้ตัว
มันว่าอะไร มันรู้อยู่
มันรู้ตัวเออมันน่าจะรู้ตัว
แล้วมันบอกว่าอะไรแต่มันเห็นแค่ผู้หญิงเห็น
เออมันหันมามองเรามันหันมามองเรา
เหรอมันไปยัง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เราเดินแบบว่า ตังตกเมื่อกี้แหละ
เพราะ
ไม่ใช่มันแต่มันน่าจะเห็นเราแล้วแหละ
ใครเห็นแต่ลงมาเลยก็ได้
เออ ฮะ
เราไปรอที่ไหนเราไปรอต่อ
ไปต่อ ไม่รู้
หาอะไรกินไหมไปไหนก็มาถึง
ไอ้เหี้ยมันแดกข้าวแล้ว
เรื่องของมันสิ
ไปเราไปดู
หนูไม่ได้อยากกินมัน
ฮะไม่ได้อยากกิน ดูดิ สิบหก Pro Max
มันชี้ด้วยจริงๆไหม
มันหันมายิ้มแต่มันไม่ได้เขาไม่รู้หรอกมั้ง
ก็หนูบอกแล้วว่าอย่าทำเหมือน
เขาไม่รู้ผู้หญิงไม่รู้ ไอสัตว์มันไปไหนละ ลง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 เราลงนี่ไง
เห็นแล้วมันไปขอบเขา ทำไมเขาเหมือนทอมเลยอ่ะ
เขาดูเหมือนไม่
คน
มึงว่าเหมือนคนอายุยี่สิบป่ะล่ะ ถูกป่ะล่ะ ไม่เหมือนนะเว้ย
ไม่เห็นหน้าเลยไม่รู้ แต่ดูจากลักษณะการแต่งตัวมัน
มันเหี้ยมากเลยนะกับการที่กูทำแบบนี้ เพราะมัน
ป้าพอแล้วพอแล้วอืมพอแล้ว
พอแล้ว
เดี๋ยวไปสัมภาษณ์นางพอแล้วมันน่าเกลียดวันนี้เป็นไงบ้างคะไอ้หนุ่มตัดต่อ
โอ้ยดีมากเลยครับ
นี่ เก๊กไปด้วย
มีความสุขที่สุดเลยครับ
ตอแหลมากคิดออก ถ้าถ้าถ้าเต็มสิบให้เท่าไหร่
เดี๋ยวกูกูมีวิธีเบรกความสูงมาละ
ยังไง
โทรหาพ่อไง
อ๋อ ท่านพูดอะไรออกมา
ทีนี้มันเป็นลูกไก่ในกำมือเราแล้วพี่อ้วน
อืม
ทำอะไรไม่ได้แล้วตอนเนี้ย
เราเก็บความลับของมันหมดแล้ว ถ้าเกิดเอะอะมันเอะอะปุ๊บเลยบอกว่าพ่อวันนั้นห้ามไม่ให้ไปก็ไปงงมาก หนูกับเบียร์ต้องขับรถตามไปดูอ่ะเป็นห่วงนี่เป็นไงล่ะไอ้เหี้ย
โอ้ย
อ่าวันนี้เต็มสิบให้เท่าไหร่
ให้สิบขาครับ
เออ น้องน่ารักไหม
น่ารักครับ
ต่อไปนี้ก็ อาบน้ำให้สะอาด
โอ้ย
ขัดขี้ไคลให้ดี
เพราะว่า
เพราะว่าเขาหอมหัว เออ
กูฉุนจมูก
ฟันก็ต้องฟันก็ต้องแปรงให้สะอาด เพราะว่าถ้าเจอเขาวันครั้งหนึ่ง ทุกอย่างมันต้องเป็น first impression อันเนี้ยมันจะทำให้มึงเปลี่ยนแปลงตัวเองไปเรื่อย
อืม
มันจะดีขึ้น
ๆ ให้ดู ตัวเนี้ยแต่งตัวดูสะอาดสะอ้านแล้ว ถูกไหม
ครับ
แต่แค่ เราเป็นคนเหงื่อออกเยอะ
อืมเราก็ต้องดูแลตัวเอง
เราก็ต้องดูแลตัวเองเยอะขึ้นไปหน่อย เพราะวันเนี้ย ขนาดกูเหงื่อออกมาเยอะ กูยังร้อนเลยไอ้เหี้ยห้างเหี้ยอะไรร้อนก็ร้อน
เหมือนมันแอร์เหมือนห้างมันเก่าเนาะแอร์มันไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่
พี่บอกร้อนใช่ปะเขาบอกหนาวมากเลย
หนาวเหี้ยอะไรกูเดินเหงื่อแตกอะ
เออผมไม่งงเลยหนาวเหรอ
ไม่เขาอาจจะไม่ค่อยชินเปล่า
เขาเป็นคนขี้หนาวมาก น่าจะเลยใส่ชุดมาสองชั้น
กูเดินเหงื่อแตกอะกูงงมากเลย กูเดินห้างครั้ง
สุเขาเป็นคนตัวเล็กเปล่าวะทำไมพี่ดูเขา
ครับเป็นคนตัวเล็กครับ
เล็กก็ไม่เล็กกางเกง
อืม
ดูกางเกงดูตรงตรงช่วงเชปะ
เล็กไหมแต่
ก็ไม่เล็กนะ
แต่ว่าช่วงช่วงไหนเขาใหญ่ไหมหรือว่าเขาใส่เสื้อผ้าตัวใหญ่ปะ
เขาใส่เสื้อผ้าตัวใหญ่ครับชอบใส่
จับเอวเขาแล้วไง
อืม
จับเอวเขาแล้วเหรอ
ไม่ครับ
เขาผมสั้นเหรอ
ใช่ครับผม
ทำไมเขาถึงผมสั้นถามไหม
ไม่ได้ถามเรื่องผมสั้น อืม
แต่หน้าก็ไม่ต่างจากในรูปนะ
ใช่
ถ้าถ้า
ไม่ต่างกัน
ถ้าแกะแมสออกมา แต่ทำไมเขาถึงใส่แมส
เขาบอกว่าเออเคยโดนมีแบบเป็นปมเรื่องปากเขามีคนบอกว่าปากเขามันดูไม่น่ารักไม่ดีใช่มันกว้าง
มันกว้างใช่ไหม ไม่เห็นเป็นไรเลย
เออ ผมก็คิดว่าน่ารักดีก็เลยจับจับ
ไอ้เหี้ยอะไรก็น่ารักเนาะมึงอ่ะ
จับด้วย
อืม
จับทำเหี้ยอะไร นี่
เขาจับหัว
แล้ว แยง
เขาดมหัวสังกะตังหนูขนาดนั้นหนูก็ต้องนิดนึง
เธอ แม่เรายังไม่กล้าดมเลย ดมเลยเหรอ
พี่เรายังไม่คาดจับเลยนะเธอ
อืม
เรายังรักษาตัวอยู่เลยนะ
โอ้ย
ก็เป็นเหมือนห้องที่เราเคยที่มันติดหนูอ่ะแล้วมาหาหนูทุกคืนอ่ะ
ไม่ค่ะ
อ้าว
มึงติดกูค่ะ
อ้าวอ้าว จะช็อตนี้ใช้นะครับช็อตนี้ใช้นะครับ
มึงติดกูค่ะ
มึงติดกูค่ะ
กูบอกมาว่ากูกลัวผีมึงก็เลยมา จนแม่บอกว่ามึงไม่มีแล้วใช่ไหม บ้านช่องไม่กลับเลย
ถ้ามึงไม่ติดกูอ่ะ มึงไม่ขอให้กูไปอยู่หรอกโธ่
กูตอนแหลไง
อ้าว
ก็มึงติดกูเขาเรียกมึงติดกูค่ะเนี้ย
แล้วมึงมาไหม
กูก็ไปกูจะไม่ต้องตื่นแต่เช้า
เออ มึงก็ติดกูด้วย
ไม่ใช่ค่ะ กูจะบอกว่าเพราะว่ากูมองเล็งเห็นแล้วว่า อ๋อ ถ้าอยู่บ้านกูตื่นหกโมง ถ้าอยู่ห้องกูตื่นเจ็ดโมงกูยังไปทำไปทำงานทันเลย มันเป็นผลทางธุรกิจครับผม มันเหตุมันเป็นเหตุผลทางธุรกิจรู้จักเปล่า
มึงโดนกูหลอกไง กูบอกว่าไปเก็บตังค์เดอดีนะเธอไปเปิดบัญชีกสิกรกันเอาเงินเข้าบัญชีหมื่นหนึ่งหลังจากนั้น
ก็เก็บไง
ฮะ
ก็เก็บไงแต่มึงก็ใช้ตังกูอย่างเดียวเลย
กูเก็บบัญชีกูไหม
หนูไม่ได้ซีเรียสเรื่องนี้เว้ย
มีความรักกันอย่างนี้แหละดีแล้ว
ถ้าเรื่องนี้เข้าหูพ่อ ตายแล้ว
อะไรนะ
ถ้าหากเรื่องนี้ถึงหูคนคนนั้นแล้วก็
ทำไมอ่ะ
ไม่หรอก
เขาก็จะแบบไม่ตั้งใจเรียน
ไม่ก็บอกไปดิเงียนโว้ย
อะไร
อะไรเงี้ยแค่นั้นเอง ปกติของมนุษยชาติ